รบกวนสอบถามค่ะหนี้บัตรเครดิตประมาณ สองหมื่น บาท ถ้าหยุดใช้บัตรแต่จ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆ จะมีโอกาสเคลียร์หนี้บัตรได้ไหมได้สิฮะ ขอให้หยุดใช้ก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วก็ ถ้าจะให้ดีอย่าจ่ายแค่ขั้นต่ำ นะโปะเพิ่มไปนิดนึง นะฮะเพราะว่าค่างวดขั้นต่ำเนี่ยมันจ่ายดอกเบี้ยบางส่วน ตัดต้นบางส่วน ถ้าเราโปะไปอีกสักนิดนึง สมมติว่าใส่ไปกรุบกริบสักห้าร้อย ในวันเดียวกันกับที่เขานัดชำระ ห้าร้อยนั้นจะไปตัดต้นแล้วทำให้หมดหนี้เร็วขึ้นนะฮะอันนี้น่าจะเป็นตัวช่วยที่ดีกว่านะ นะฮะอ่าลองดูนะครับ ลองไปทำดูแบบนี้ง่าย ๆนะครับ อืม
สำหรับใครที่มีคำถามทางการเงินนะครับแล้วก็คิดว่าอยากจะให้โค้ชหนุ่มและทีมงานช่วยตอบคำถามนะครับ อย่าลืมส่งคำถามมาที่ talk at moneycoach dot co dot th นะครับ ทุกปัญหาทางการเงินแก้ได้ถ้าใจสู้และมีความรู้ทางการเงินที่ถูกต้องนะครับ ปรึกษาเรา talk at moneycoach dot co dot th ครับ